ยุคใหม่ของธุรกิจนะครับ จะอยู่ใน METAVERSE เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเปิดนะครับ สร้างห้องสร้างหน้าร้านกันใน METAVERSE นะครับ แบบสดๆเลย วิธีการเราก็เข้าไปที่ตัว spatial dot io นะครับ จากนั้นก็เข้าทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็คือสมัครอีเมลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็จะมีตัวอวตารของเรา เสร็จแล้วเรามี Account แล้วเราก็จะมาเลือกสร้างห้องนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดห้องตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสร้างออกมาแล้วหน้าร้านจะเป็นยังไงนะครับ ผมเลือกมาตัวหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าหนึ่งธุรกิจนะครับที่เข้าไปอยู่ใน METAVERSE อ่าเป็นธุรกิจแฟชั่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ตัวอวตารของเราที่มีหน้าตาเหมือนเราเลยนะครับ นี่เราลองหันหน้าตัวอวตารมานะเห็นไหมหน้าตาเหมือนเหมือนผมเลยเห็นไหมนี่คือตัวผมที่เป็นตัวอวตารเพราะมันจะสแกนหน้าเราไงนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัดตกแต่งเห็นไหมจัดตกแต่งร้านค้าของเราได้นะครับมีรูปสินค้าอะไรเนี่ยเอามาวางเป็น shelf นะครับเอามาจัดเป็นมุมต่างๆ มาวางบน shelf สินวางสินค้านะครับโชว์ทำเป็นโชว์รูมต่างๆ ว่างั้นเถอะนะครับแล้วแต่ว่าธุรกิจของเราจะคืออะไรนะครับเราก็สามารถทำได้ถ้าเป็นธุรกิจรถยนต์เนี่ยก็มาสร้างโมเดลรถยนต์มาสร้างโชว์รูมเสมือน ให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาดูแบบนี้เลยนะครับ คือสภาพแวดล้อมจะเป็นแบบสามมิติมากนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราลองเข้ามาดูนะครับ สมมติว่าเราอยากลูกค้าอยากจะดูสินค้าใช่ไหมแล้วเขาก็สามารถที่จะมาคลิกได้ คลิกที่รูปสินค้าเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปภาพแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดตัววิดีโอดูนะครับเอาเอาเป็นรูปอะไรดีนะครับเอารูปเจ้าแมวนี้แล้วกันนะครับพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะอัดคลิปอัดอะไรเนี่ยมาลงในนี้ได้ทำเป็นเป็นหน้าร้านเป็นโชว์รูมของเราครับนี่ก็คือเว็บไซต์ยุคใหม่นะครับยุคอนาคตที่มันจะมีสภาพแวดล้อมแบบสามมิตินะครับ ทุกคนจะมามีส่วนร่วมกันใน METAVERSE นี้ได้นะครับ ทุกคนจะมา meeting มาประชุมงานอะไรกันได้นะครับทำแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ